ณหนองน้ำบ้านทุ่งใหญ่ แม่ฉันก็จะมาลกผือฉันว่าสิเก็บผักขี้เหล็กว่าสั่น โอ้น่ะผือพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมพร้อมกัน เตรียมการกันนั่นตัวพุ่นน่ะ ย่างออกมาจากบริเวณแถวนั้นก่อนผู้ชายหลายโพดอายเพิ่น ตัดภาพมาทางนี้แม่ฉันลงไปถอนเอาผือแล้วพี่น้อง ฉันบ่กล้าลงไปดอกจ้าฉันยันปลิง มีปลิงเด้อจ้าคือโลกง่ายอยู่ว่าซั่นแม่ผู้ปา ดอกบัวก็งามอยู่พี่น้อง อันนี้ดอกบัวยังบ่ซื้อของดอกบัวดอกขาวๆแหม สวยอยู่จ้า ส้นฟังฝุ่นก็มีผือพี่น้อง แต่ว่าเอาริมนี่ละอยู่ใกล้ ฝั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่พู้น
โอ้ที่ได้มาเอานะบ่อยากมีเหลือจักต้นแหม
วาย
นี่เบิด
<laughs> ว่าให้เหลือจักต้นจังไดผือเต็มหนองอยู่
ดอนนี่ก็เบิดจังซี่แหม
เสียดายเฮ็ดจังไดล่ะแม่เอ้ยอยากมาถอนเอาเบิดบ่ให้เหลือจักต้นว่าซั่นโอ้ยเบิดนี่ก็สิบ่ได้เป็นรถ10ล้อพุ่นบ่ผือ ฉันบ่ลงไปเด้อจ้าอย่าว่าให้ฉันเด้อพี่น้องฉันย้านปลิงแม่บ่ย้านปลิงแม่ มายืนให้กำลังใจเพิ่น เลี้ยวไปโซนพุ่นเพิ่นอันมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ถ้าเตรียมจัดงานจัดเต็นท์เนาะงานลอยกระทงหนองบ้านทุ่งใหญ่เด้อเชิญชวนเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีมีหนองให้ ลอยกระทงหนองน้ำกว้างๆโซนฝั่งตรงข้ามกันก็มีจ้า อันนี้แค่ให้เบิ่งสีกฟังทั้งนี้ซื่อๆโอ้ยแม่จ้าหนองบ้านฉันฟังพุ่นก็เป็นหนองน้ำเลยจ้ากว้างใหญ่กว้างไกลไปพูนละ งวกไปงวกมาละฉันก็พ่อนี่ชึบ นี่มองเพิ่นจุดบั้งไฟบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน แม่ฉันว่าผักขี้เหล็กว่าคันในปงดอกบ่ต้องไปเก็บสั่นย่านลูกเมื่อย พุ่นน่ะเพิ่นไปถอนผืออยู่ข้างล่างพู้น ป๊าดพี่น้อง พี่น้องเห็นหยังในน้ำบ่ นั่นมันตัวอันใด เด้อ ฉันสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ น่ารักจังเลย ไม่ต้องงงค่ะ เจอคนสวยก็ประมาณนี้แหละ ค่ะ ซูมดูหน้า ควายนอนน้ำพี่น้อง อยากจะเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึง พี่น้อง ฉันตัดสินใจถอนจะเอาไปปลูกเฮือนนำ บ่ได้ดอกเด้อผักขี้เหล็ก ได้แต่ดอกบัวนี่ละ